สวัสดีค่ะพี่น้องพี่น้องฟองไปสุขุสุขคนแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากนะคะ มื่อนี้ทำการแสดงอยู่ หนองวัวซ้อค่ะบ้านทางเกาะเต้
วัดบวร วัดบวรนิมิตรค่ะ
วัดบวรนิวิตบ้านน้ำน้ำพ่น
บ้านน้ำข้นค่ะน้ำ
บ้านน้ำพ่นนะครับพี่น้อง อำเภอหนองวัวซ้อ จังหวัด อุดรธานีค่ะเล่นอยู่เดินงานชมฟรีปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะชมฟรีซอดแจ้งหมอลำใจเกินร้อยเมื่อคืนนี่คำผุนรวมมิตรมือแรกหมอลำเสียงวิหกมือที่สองคำผุนรวมมิตรมือที่สามหมอลำใจเกินร้อยชมฟรีทั้งสามมือเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เวทีของเราก็กำลังตั้งนะคะคอนวอยของเราก็กำลังทำงานอย่างขมักเขม้นเพราะว่าเขาเดินทางไกลสามร้อยห้าสิบแปดกิโลพี่น้องเอ้ยจากหมองลำเมื่อคืนนี่นะคะสามร้อยกิโลเลนเซตเมื่อนี้มืออื่นก็ตีรถกลับไปห้วยแถลงโคราชอีกสามร้อยกว่ากิโลนะคะ ตอนนี้คอนวอยก็กำลัง ทำงาน ตั้งเวทีเวทีใกล้เสร็จแล้วนะครับพี่น้องเวทีเสร็จแล้วก็จะตั้งติดตั้งฉากติดตั้งไฟเป็นกำลังใจให้หมอลำใจเกินร้อยสุขุสุขคนท่านสามทุ่มแท้แน่นอนแสดงทันเวลาแน่นอนนะคะ อัปเดตเบิ่งพี่น้องมาปูสาธาหลายเลยเด้พี่น้อง พี่น้องมาถาเบิ่งหมอลำหลายแล้ว นะหมอลำฟรีเนาะชมฟรีแล้วก็มื้อนี้มีหมอลำขวัญใจแฟนๆอยู่วัดหนองวัวซ้ออยู่ในเมืองหนองวัวซ้ออีกเด้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะบรรยากาศงานเดินกว้างกว้างพี่น้องเดินฟังน้ำกว้างคักกว้างแน่กว้างแท้กว้างว่าเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งคักคักกว้างคักบ่มูเจ้าว่าพุ่นน่ะ นี่คือบรรยากาศการปูสาดพี่น้องกับว่าปูสาดทางเบิ่งหมอลำใจเกินร้อยแล้วเวทีตอนนี้ก็อัปเดตคือเวทีเสร็จแล้วได้นั่น เสร็จแล้วเนี่ยพี่น้องเวทีคือเสร็จแล้วยังติดตั้งฉากติดตั้งฉากติดตั้งไฟ แล้วก็สลิง ทุกอย่างก็ก็มันมีแต่ละแผนกแผนกนะคะแต่ละแผนกใส่กันอาป้าเนาะคือจังข่อยเคยก็ล่ำแต่เนาะวัดนี่เนาะบัดนี่เนาะ เมื่อมาล่ำน้ำคณะใดเนาะเนาะแจ๊กกี้เนาะหมอลำจอนจัดเนาะแจ๊กกี้ก็ได้ <laughs> มาเด้อพี่น้องไม่กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยนะคะหมอแรงชมฟรีซอดแจ้งค่ะที่บ้านน้ำพ่นนะคะบ้านน้ำพ่นอำเภอหนองวัวซ้อ จังหวัดอุดรธานีค่ะเสร็จมาทั้งกุดจับนะคะมาเด้อมาเด้อมาเด้อ